สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Hannibal Season สาม part ที่ ห้า ในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของฆาตกรรายใหม่ที่ชื่อว่า Red dragon ซึ่งทำให้วิลกลับมาเจอฮันนิบาลอีกครั้งในรอบหลายปี ทั้งคู่จะสานสัมพันธ์กันต่อได้ไหม แล้วจะสามารถจับฆาตกรอย่าง Red dragon ได้หรือเปล่า ก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่อง Hannibal Season สาม part ที่ ห้า กันได้เลยครับ วิลได้มาเจอฮันนิบาลอีกครั้งหลังจากไม่ได้เจอกันนานหลายปี เมื่อวิลเข้ามาเขาจำกลิ่นวิลได้ทันทีฮันนิบาลถามวิลว่าได้รับจดหมายของเขาไหมหรือคุณเผาไปตั้งแต่ได้รับมันวิลบอกว่าได้อ่านมันแล้วก่อนจะเผาทิ้งฮันนิบาลได้กลิ่นเด็กจากตัวของวิลเลยถามว่าคุณมีเด็กอยู่ด้วยไหมวิลไม่ตอบแล้วรีบเข้าเรื่องทันทีวิลมาที่นี่เพราะต้องการถามเรื่องคดีของสองครอบครัวที่ถูกฆ่าว่าฆาตกรเลือกเหยื่อยังไงซึ่งฮันนิบาลก็ยังไม่ยอมตอบแถมยังถามกลับว่าคุณเป็นพ่อที่ดีหรือเปล่าเขาบอกให้วิลทิ้งแฟ้มนั้นไว้แล้วอีกชั่วโมงค่อยกลับมาคุยเหมือนเมื่อก่อนวิลเลยเดินเอาแฟ้มไปส่งให้ก่อนออกไปฮันนิบาลทิ้งท้ายไว้ว่าศตวรรษที่ผ่านมาคุณค่าความเป็นครอบครัวเหลือน้อยลงแต่เราก็ยังต้องช่วยเหลือครอบครัวหากเราทำได้คุณคือครอบครัวของผมแล้ววิลก็เดินออกไป จากนั้นภาพก็ตัดไปที่อดีตตอนที่ฮันนิบาลอยู่กับอาบิเกลเขาเคยพูดกับอาบิเกลไว้ว่าขอโทษที่ชาตินี้ปกป้องเธอไม่ได้แล้วก็เจาะเลือดของเธอออกมาเขาให้อาบิเกลจับสายฉีดเลือดเอาไว้ที่คอและกดฉีดมันออกมาเพื่อสร้างหลักฐานว่าเธอถูกฆ่าตายซึ่งในส่วนนี้จะเป็นการเฉลยว่าอาบิเกลถูกจัดฉากให้ตายได้ยังไงวิลมาหาอาลาน่าที่ห้องทำงานเธอถามวิลว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับมาซึ่งวิลบอกว่าฮันนิบาลมองเห็นสมองผมแบบทะลุปลุกโปร่งจนรู้สึกเหมือนว่าฮันนิบาลเดินออกมาพร้อมผมจนบางครั้งต้องหยุดไปดูหน้าประตูว่ามีผมอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่าอาลาน่าพอเข้าใจในสิ่งที่วิลเจอมาวิลบอกว่าแจ็คยื่นรูปสองครอบครัวนั้นให้ดูพอมองมอลลี่กับวอลเตอร์วิลเลยปฏิเสธไม่ได้ซึ่งอาลาน่าก็บอกว่าแจ็คตั้งใจให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ววิลถามว่ายังคบกับมาโก้อยู่ไหมเธอเล่าให้ฟังว่ายังคบอยู่เธอมีลูกให้ตระกูลเวอร์เจอร์แล้วหนึ่งคนเป็นลูกชายที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูลและเธอเป็นคนอุ้มท้องเองวิลสงสัยว่าอาลาน่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงที่อาลาน่ามาอยู่ที่นี่เพราะต้องการปิดกั้นฮันนิบาลจากโลกภายนอกเธอต้องการเป็นคนคุมขังฮันนิบาลไว้ด้วยตัวเองก่อนวิลเดินออกไปอาลาน่าก็ได้เตือนเขาว่าอย่าเผลอเปิดใจให้กับปีศาจซึ่งวิลก็รับปากและบอกว่าไม่ต้องห่วง หลังครบชั่วโมงวิลก็เดินกลับมาหาฮันนิบาลเขาบอกกับวิลว่าฆาตกรเป็นคนขี้อายมันเป็นคนไม่สมประกอบหรืออาจจะคิดว่าตัวเองไม่สมประกอบฆาตกรเอาเศษกระจกยัดดวงตาของเหยื่อเพื่อให้มองเห็นตัวเองสิ่งที่ฮันนิบาลพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องที่วิลวิเคราะห์ไว้ก่อนแล้วซึ่งฮันนิบาลก็รู้ดีฮันนิบาลให้ความเห็นว่าฆาตกรต้องการครอบครัวเพื่อหนีจากปีศาจร้ายที่สิงอยู่ในตัววิลถามฮันนิบาลว่าแล้วเขาเลือกเหยื่อยังไงฮันนิบาลไม่ยอมบอกแต่กลับถามเขาว่าแล้วคุณล่ะเลือกครอบครัวยังไงคุณเลือกแม่ม่ายลูกติดเพราะไม่อยากมีลูกที่เป็นเชื้อสายของตัวเองเพื่อส่งต่อพันธุกรรมที่ตัวเองกลัวฮันนิบาลสงสัยเกี่ยวกับเอกสารที่วิวให้เขาดูว่าทำไมไม่มีรูปสนามหน้าบ้านบ้างนะผมเห็นรูปทุกมุมในบ้านแต่ไม่เห็นรูปสนามหน้าบ้านของเหยื่อเลยถ้าฆาตกรต้องออกมาดูพระจันทร์สนามน่าจะต้องเป็นที่ส่วนตัวและทำให้ฆาตกรสามารถเปลือยร่างแบบไม่มีเพื่อนบ้านเห็นได้คุณเคยเห็นเลือดท่ามกลางแสงจันทร์ไหมวิวสีมันจะออกดำๆน่ะจากนั้นวิลก็เอามือเอื้อมไปแตะที่ดวงจันทร์แล้วตัวเขาก็เริ่มมีเลือดท่วมตัวยืนเปลือยกายอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์หลังจากนั้นวิลก็เดินออกจากโรงพยาบาลซึ่งเขากำลังถูกเฟรดดี้แอบถ่ายตอนเดินออกมาอาลาน่ามาหาฮันนิบาลที่ห้องขังตอนนี้เธอไม่รู้ว่าเขาวางแผนยังไงกับวิลแต่คุณมีแผนแน่ๆและฉันรู้ว่าคุณกลัวอะไรไม่ใช่ความเจ็บปวดอ้างว้างแต่คุณกลัวถูกแทนที่ฉันจะยึดหนังสือยึดภาพที่คุณวาดและโถชักโครกคุณคุณจะเสียทุกอย่างและโดนเหยียดหยามแล้วภาพก็ย้อนมาตอนที่ฮันนิบาลอยู่กับอาบิเกลเขาจับเธอปิดตาและหยิบมีดมาให้ดมอาบิเกลบอกว่านี่คือมีดที่พ่อเธอทำขึ้นจากกระดูกฮันนิบาลบอกว่าพ่อเธอไม่เคยหวังอะไรนอกจากให้เธอมีความสุขแต่อาบิเกลก็ย้อนไปว่าแต่พ่อก็เชือดคอฉันนะฮันนิบาลเลยบอกว่านั่นก็เพราะเขารักเธอทุกครอบครัวมีวิธีแสดงความรักที่แตกต่างกันเธอได้กลิ่นเขาบ้างหรือเปล่าล่ะและเมื่อฮันนิบาลเปิดผ้าปิดตาออกอาบิเกลก็มองเห็นพ่อของเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ฮันนิบาลเลยถามว่าเธอจะสามารถซื่อสัตย์ต่อผมไหมเธอต้องยอมให้ตัวเองรักเขาแบบที่เขารักเธอแล้วอาบิเกลก็ถือมีดเล่มนั้นเข้าไปปาดคอพ่อของเธอทันทีฮันนิบาลรีบเดินมากรอกหูอาบิเกลว่าสิ่งที่เธอต้องการจากพ่อมันอยู่ที่นี่ในสมองของเธอเธอเป็นคนตัดสินใจไม่ใช่เขาอย่าละอายในสิ่งที่เธอเห็นภาพตัดมาที่ Red dragon เขากำลังเปิดม้วนวิดีโอที่ถ่ายมาตอนฆ่าเหยื่อและกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วหางของเขาก็ค่อยๆโผล่ออกมาหน้ากองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่พบว่าแมวของครอบครัวจาโคบี้ถูกรัดคอตายก่อนเกิดเหตุส่วนครอบครัวลีดก็มีหมาที่ถูกแทงแต่โชคดีที่มันยังไม่ตายวิลเลยวิเคราะห์ออกมาว่าฆาตกรฆ่าเหยื่อก่อนเข้าไปฆ่ายกครอบครัว เป็นการกำจัดสัญญาณเตือนภัยแต่เนิ่นๆ วิลเลยบอกให้แจ้งไปยังโรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกต่างๆให้พวกเขาบอกเราทันทีถ้ามีสัตว์ถูกทำร้ายแจ็คเสริมว่าชิคาโกและบัฟฟาโลห่างกันแค่สี่รัฐแต่ไม่มีอะไรที่เชื่อมโยงสองครอบครัวนี้เลยอะไรกันนะที่สองครอบครัวนี้มีเหมือนกันวิลเลยตอบไปว่ามีความสุขเหมือนกันยังไงล่ะต่อมาวิลมาหาเบาะแสเพิ่มเติมที่บ้านของครอบครัวลีดเขาปีนไปบนต้นไม้ใหญ่หลังบ้านและพบว่ามีสัญลักษณ์ของฆาตกรสลักอยู่เป็นสัญลักษณ์ของชาวจีนที่แปลว่ามังกรแดงวิลมองลงไปในความคิดฆาตกรและพูดว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อเฝ้าดูพวกเขาจากนั้นวิลก็เดินลงมาด้านล่างเขาเจอกับเฟรดดี้ที่กำลังยืนรออยู่วิลดูไม่ค่อยอยากจะคุยกับเธอนักจึงพยายามเดินเลี่ยงไปแต่เฟรดดี้ก็ทวงบุญคุณและบอกว่าฉันตายเพื่อคุณนะวิลยิ่งหัวเสียหนักขึ้นเขาตอบกลับไปว่าคุณบุกมาในห้องตอนผมหลับที่โรงพยาบาลเปิดผ้าห่มของผมแถมยังถ่ายรูปอุจจาระของผมไปด้วยและยังเรียกผมกับฮันนิบาลว่าคู่รักฆาตกรอีกเฟรดดี้เลยย้อนไปว่าก็เพราะพวกคุณหนีไปยุโรปด้วยกันนี่นาแล้วเธอก็สงสัยเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ฟาร์มของเมสันเรื่องตลกจากที่นั่นคือไม่ใช่แค่อาราน่ารอดตายเท่านั้นแต่เธอยังรวยขึ้นอีกส่วนฮันนิบาลก็อยู่ภายใต้การดูแลของเธออย่างหรูหราคุณว่าพวกเขามีข้อตกลงอะไรกันไว้หรือเปล่าวิลตอบไปแค่ว่ามันเป็นข้อตกลงที่ซับซ้อนแต่เฟรดดี้ก็ยังไม่หยุดเธอถามเขาอีกว่าคุณไปเยี่ยมฮันนิบาลที่โรงพยาบาลใช่ไหมอย่าปฏิเสธนะเพราะฉันถ่ายรูปคุณไว้หมดแล้ววิลรำคาญสุดๆเลยหันหลังแล้วเดินหนีไปเฟรดดี้เลยตะโกนตามหลังมาว่า เอฟ บี ไอ จนปัญญาที่จะจับเรดดากอนจึงบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากนักฆ่าใจโหดมีเจ้าหน้าที่รายหนึ่งเคยกล่าวกับผู้สื่อข่าวไว้ว่ามันคือการใช้หนึ่งเพื่อจับหนึ่งวิลเลยถามว่าใช้หนึ่งเพื่อจับหนึ่งเหรอคุณพูดถึงฮันนิบาลหรือผมซึ่งเฟรดดี้ก็ตอบแค่ว่าเธอจะให้คนดูตีความเอาเองแต่ถ้าคุณฉลาดก็ใช้ฉันได้นะพวกโรคจิตทุกคนมักหลงตัวเองมันชอบอ่านเรื่องราวของตัวเองวันรุ่งขึ้นเฟรดดี้ก็พาดหัวข่าวอย่างที่เธอพูดซึ่งในนั้นมีใบหน้าของวิลปรากฏอยู่ด้วยเรดดากอนนั่งดูหนังสือพิมพ์และครุ่นคิดบางอย่างต่อมาเรดดากอนเข้ามาหารีบ้าที่ห้องทำงานเธอเป็นหญิงตาบอดที่ทำงานอยู่ในห้องนี้เรดดากอนแนะนำตัวเองว่าชื่อฟรานซิสและขอชิมลูกพลัมได้ไหมรีบ้าเดินมาหยิบลูกพลัมยื่นให้เขาและบอกว่ามันอร่อยมากๆแล้วเรดดากอนก็เข้าเรื่องทันทีเขาขอฟิล์มอินฟราเรดกับเธอเพื่อเอาไปถ่ายภาพสัตว์หากินกลางคืนที่สวนสัตว์รีบ้าแนะนำไปว่าฟิล์มยิ่งไวต่อแสงเท่าไหร่ยิ่งต้องเก็บให้ดีขึ้นเท่านั้นถ้าคุณจะล้างฟิล์มคุณต้องทำให้ห้องมืดสนิทไม่งั้นจะทำให้ฟิล์มมัวแต่ถ้าคุณไม่สะดวกฉันล้างให้คุณได้นะรับรองไม่มีภาพหลุดแน่นอนเรดากอนขอบคุณเธอที่แนะนำและขอตัวออกไป ต่อมาเขาขับรถมาซุ่มดูรีบ้าอยู่ที่ป้ายรถเมล์จากนั้นก็ขับรถมาหาเธอและบอกว่าจะไปส่งที่บ้านแต่รีบ้าปฏิเสธเธอนั่งรถเมล์จนชินแล้วไม่ต้องเป็นห่วงซึ่งเรดดากอนก็บอกกับเธอว่าเขาไม่ได้เป็นห่วงเขายินดีที่จะไปส่งเรดดากอนมาส่งเธอที่บ้านรีบ้าชวนเขาเข้าไปข้างในจากนั้นก็ตัดพายมาให้เรดดากอนและเล่าว่าเธอเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้สามเดือนก่อนหน้านั้นเธอสอนคนตาบอดให้ใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้และเธอคิดว่าอยากจะเรียนต่อในด้านการพูดให้กับเด็กที่มีปัญหาด้านการพูดและการฟังรีบ้ารู้ว่าเรดดากอนเป็นคนไม่ค่อยพูดเธอเลยพยายามชวนเขาคุยเธอชอบเขาก็เพราะเขาไม่รังเกียจเธอรีบ้าขอจับหน้าเรดดากอนเพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงแต่เรดดากอนก็จับมือเธอไว้และบอกว่าตอนนี้เขายิ้มอยู่ตัดมาที่วิลเขาโทรไปหามอลลี่และบอกว่าเหงามากๆเลยมอลลี่จึงเล่าเรื่องที่เธอเก็บหมาตัวใหม่มาเลี้ยงให้ฟังเธอตั้งชื่อว่าแรนดี้วิลบอกว่าเขามีหมาตัวใหม่เหมือนกันเป็นหมาจากครอบครัวเหยื่อที่ถูกฆ่ามอลลี่ให้กำลังใจวิลและบอกว่าฉันรักคุณคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องฉันจะรอคุณอยู่ที่นี่นะแล้วทั้งคู่ก็วางสายไป วันต่อมาแจ็คมาหาฮันนิบาลที่ห้องขังฮันนิบาลทักทายแจ็คเขาคิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอคุณซะแล้วแต่งตัวซะหนุ่มเชียวนะคุณเล่นกีฬาอะไรกับคู่หูคนใหม่บ้างไหมแจ็คเลยย้อนไปว่าคุณก็จับคู่เล่นกับคู่หูเก่าอยู่นี่ผมอ่านข้อความของคุณก่อนส่งต่อไปให้วิลแล้วฮันนิบาลบอกว่าฆาตกรมาเห็นหน้าวิลแล้วแถมยังรู้จักชื่อวิลอีกด้วยคุณหว่านเหยื่ออยู่หรือเปล่าแจ็คแจ็คจึงตอบว่าฆาตกรจับฆาตกรยังไงล่ะศักยภาพวิลจะดีขึ้นถ้าคุณอยู่ในสมองของเขาด้วยฮันนิบาลรู้ทันเกมของแจ็คและตอบไปว่าอย่าคิดว่าผมจะเล่นตามเกมของคุณจากนั้นฮันนิบาลก็เดินมาใกล้ๆและเล่าเรื่องเบลล่าให้ฟังเธอเคยบอกกับผมว่าใบหน้าคุณมีรอยแผลเป็นเพียบแต่ผมดูแล้วก็ยังเหลือที่ว่างอยู่นะแล้วหน้าวิลล่ะเหลือที่ว่างเยอะไหมแจ็คไม่ตอบอะไรและเดินออกไปทันทีแล้วภาพก็ย้อนกลับไปวันที่แจ็คกำลังจะมาจับฮันนิบาลที่บ้านในตอนจบซีซั่นสองฮันนิบาลได้รับสายจากวิลและเตือนว่าแจ็คกำลังจะมาหาซึ่งตอนนั้นมีอาบิเกลยืนฟังอยู่ด้วยหลังวางสายไปอาบิเกลถามฮันนิบาลว่าเราไปกันเลยไหมซึ่งฮันนิบาลก็ตอบไปว่าเราต้องรอวิลก่อนที่สำคัญก็คือวิลต้องเจอเธอฉันอยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันฉันสาบานด้วยเกียรติว่าจะดูแลเธอเราต้องปกป้องกันและกันในชีวิตใหม่ที่เราสร้างขึ้นเธอขึ้นไปรอข้างบนเธอเพราะครั้งนี้เธอต้องออกไปล่ากับเขาด้วยแล้วภาพก็ตัดไปที่เรดดากอนเขากำลังฝึกออกเสียงอยู่หน้ากระจกจากนั้นก็ขับรถไปที่ทำงานของฮันนิบาลเขาเข้าไปเจาะระบบโทรศัพท์และแอบโทรไปหาฮันนิบาลที่อยู่ในคุกโดยอ้างว่าเป็นทนายเรดดากอนรู้สึกปลื้มมากที่ฮันนิบาลสนใจเรื่องของเขาผมเชื่อว่าคุณจะไม่บอกใครแน่ว่าผมเป็นใคร แม้ว่าคุณจะรู้อยู่แล้วก็ตามแต่ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่ผมกำลังจะเป็นหลังจากนี้ต่างหากฮันนิบาลอยากรู้ว่าเขาจะกลายเป็นอะไรซึ่งเรดดากอนก็ตอบไปว่าพญามังกรยังไงล่ะเขาไม่ค่อยพอใจกับฉายาที่นักข่าวตั้งให้นักตอนนี้เขาอยากนั่งลงตรงหน้าฮันนิบาลเหมือนอย่างที่มังกรนั่งตรงหน้าสัตว์ร้ายในพระคัมภีร์ผมมีบางอย่างอยากโชว์ให้คุณดูผมอยากเจอคุณและเฝ้ามองคุณล้อมรวมกับความแกร่งแห่งมังกรแล้วร่างของเรดดากอนก็กลายเป็นมังกรแดงอยู่ต่อหน้าฮันนิบาลทันทีตัดภาพมาที่บิดิเลียหลังจากที่เธอขายตัวเองให้กับตำรวจอิตาลีจนพ้นข้อกล่าวหาต่างๆมาได้ตอนนี้บิดิเลียก็ได้ใช้ชีวิตใหม่ในชื่อของลีเดียเฟลเธอกำลังบรรยายผลงานวรรณกรรมของดันเต้และยังบอกกับทุกคนว่าเธอคือผู้ที่ถูกกระทำจากฮันนิบาลจนสูญเสียตัวตนไปหลังจากบรรยายเสร็จผู้คนต่างพากันปรบมือชื่นชมเธอวิวที่นั่งอยู่ก็รีบเดินมาหาเธอทันทีคุณไม่ได้สูญเสียตัวตนไปนะบิดิเลียคุณมุดหนีออกไปทางก้นของเขาไปจนไกลลิบแล้วและยังเกาะกระแสบนชื่อเสียงของปีศาจคุณคือเจ้าสาวของแฟรงเกนสไตน์เบดิเลียยิ้มให้และพูดว่าเราทั้งคู่คือเจ้าสาวของฮันนิบาลแล้วนี่คุณได้ไปเจอฮันนิบาลบ้างหรือเปล่าซึ่งวิวก็ตอบว่าไปเจอมันแล้วเธอเลยเหน็บแนมเขาว่าคุณนี่เจ็บแล้วไม่จำนะหรือว่าคิดถึงจนใจจะขาดล่ะวิวยังไม่ทันได้ถามอะไรต่อบิดิเลียก็เดินออกไป ต่อมาเรดดากอนพารีบ้ามาที่สวนสัตว์เพื่อพาเธอมาดูเสือเป็นครั้งแรกเขาบอกว่าวันนี้หมอจะทำฟันให้มันและจะฉีดยาสลบระหว่างนั้นคุณจะไปแตะตัวมันได้ทั้งคู่เข้ามาในห้องที่มีเสือนอนสลบอยู่รีบ้าขอให้เรดดากอนบรรยายลักษณะของเสือให้ฟังซึ่งเขาก็บอกว่ามันสง่างามมีสีส้มตัดดำดูเจิดจ้ามากๆรีบ้านำมือไปลูบที่เสือแล้วค่อยๆจับไปที่ปากของมันเรดดากอนลุ้นจนต้องเอามือมาปิดปากตัวเองไว้จากนั้นรีบ้าก็ก้มลงไปกอดเสือทันทีเธอรู้สึกดีใจมากจนน้ำตาไหลออกมาแล้วทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านของเรดดากอนพวกเขาเปิดเพลงแล้วจิบมาร์ตินี่ด้วยกันรีบ้ารู้สึกเซอร์ไพรส์กับตัวตนของเรดดากอนมากๆเธอบอกว่าที่เกตเวย์คงไม่มีใครรู้จักคุณแบบนี้แน่เรดดากอนสงสัยว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าไม่มีใครรู้จักเขารีบ้าก็เลยบอกสิ่งที่เธอรู้ให้ฟังคนพวกนั้นสงสัยเรื่องคุณสงสัยมันทุกเรื่องเลยและยังบอกว่าคุณดูลึกลับเรดดากอนเลยถามว่าพวกเขาได้พูดถึงหน้าตาผมไหมเธอเล่าว่าพวกเขาบอกว่าคุณดูสะอาดคุณกังวลกับใบหน้ามากแต่มันไม่จำเป็นเลยเรดดากอนหนีมานั่งที่โซฟาเธอจึงเดินตามมาจับไปที่ใบหน้าของเขาและดึงเข้ามาจูบจากนั้นก็ก้มลงไปนอนที่ขาของเขาค่อยๆลูบไล้และจัดการช่วยเรดดากอนเป็นหนึ่งท่วงท่าเรดดากอนอดใจไม่ไหวก็เลยอุ้มเธอไปที่ห้องนอนแล้วทั้งสองก็ได้ป้าป้ากันสมใจ red dragon ตื่นขึ้นมากลางดึกเขาเห็นภาพของรีบ้าสวยมึนหลุดออกมาจากเทพนิยายแล้วภาพนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปเช้าวันต่อมา red dragon ตื่นขึ้นและไม่เจอรีบ้าเขารีบเดินตามหาเธอไปทั่วบ้านจากนั้นก็รีบไปที่ห้องใต้หลังคาแต่ก็ไม่พบใครเมื่อลงมาด้านล่างรีบ้าก็นั่งรออยู่แล้วเธอเข้าไปกอด red dragon และบอกว่าเมื่อคืนนี้มีความสุขมากๆแต่ตอนนี้ฉันต้องกลับบ้านแล้ว red dragon เลยอาสาไปส่งเธอพร้อมกับทำท่ากระวนกระวายมองไปทั่วบ้านตัดมาที่ฮันนิบาล เดนนิสพยาบาลคนเดิมยื่นโทรศัพท์มาให้เขาและเดินออกไปฮันนิบาลรีบมาที่โทรศัพท์เขาหยิบกระดาษออกมาและยัดไปด้านในเครื่องทำให้เครื่องที่โทรเข้ามาถูกตัดไปหลังจากนั้นฮันนิบาลก็โทรไปที่ call center เพื่อขอติดต่อไปยังออฟฟิศของชิลตันเขาอ้างว่าตัวเองได้รับมอบหมายมาจากชิลตันให้ส่งหนังสือไปให้คนคนหนึ่งแต่ยังไม่มีชื่อที่อยู่และต้องรีบส่งไปรษณีย์ด่วนให้ทันภายในห้านาทีนี้จากนั้นฮันนิบาลก็ขอให้พนักงานหาที่อยู่ของวิลเกรแฮมวิลมาหาบิดิเลียอีกครั้งเขาถามเธอว่าได้คุยกับฮันนิบาลบ้างหรือเปล่าซึ่งบิดิเลียก็เล่าให้ฟังว่าในวันหยุดทางศาสนาและวันเกิดของเธอเขาจะส่งการ์ดอวยพรมาให้และแนบสูตรอาหารมาด้วยประจำแล้วบิดิเลียก็เล่าเรื่องคนไข้คนหนึ่งให้ฟังเป็นคนไข้ที่เธอเคยฆ่าในอดีตจริงๆแล้วคนไข้รายนี้เป็นคนไข้ของฮันนิบาลมาก่อนเขาเริ่มสงสัยในตัวฮันนิบาลเลยมาเล่าให้บิดิเลียฟังว่าเขาเข้าไปหาฮันนิบาลเพราะรู้สึกว่าตัวเองหดหู่และนอนไม่หลับแต่หลังจากเข้าไปรับคำปรึกษาเขากลับหดหู่หนักขึ้นและนอนไม่หลับอีกเลยเขารู้สึกว่าฮันนิบาลทำอะไรบางอย่างกับเขาจนเขาเกือบจะกลืนลิ้นตัวเองตายวิลถามบิดิเลียว่าตลอดเวลาที่คุณอยู่ใต้ผ้าคลุมหน้ากับฮันนิบาลคุณฆ่าคนไข้คนหนึ่งไปแล้วและคุณได้ฆ่าใครอีกหรือเปล่าบิดิเลียเลยย้อนไปว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเท่ากับวิลภรรยาของคุณรู้ไหมว่าคุณกับฮันนิบาลรักและผูกพันกันขนาดไหนคุณช่วยฮันนิบาลไม่ได้แล้วคิดหรือว่าเขาจะช่วยใครได้ถ้าคุณเดินไปตามถนนแล้วเห็นนกตัวหนึ่งบาดเจ็บบนสนามหญ้าความคิดแรกของคุณคืออะไรวิลตอบว่าผมอยากจะช่วยมันแต่บิดิเลียไม่ได้คิดแบบนั้นความคิดแรกของเธอคิดว่ามันอ่อนแอและอยากจะลงไปขยี้มันให้ตายแต่แน่นอนฉันไม่ขยี้มันหรอกมันเป็นเพียงความคิดแรกของฉันเท่านั้นแล้วภาพก็ตัดไปในอดีตอีกครั้งคนไข้ของเธอกำลังลุกขึ้นโวยวายต่อว่าเธอและฮันนิบาลแต่แล้วจู่ๆเขาก็กลืนลิ้นตัวเองจนหายใจไม่ออกและล้มลงไปบิดิเลียทำท่าจะเข้าไปช่วยแต่แล้วเธอก็เอามือล้วงลึกเข้าไปในลำคอจนเขาแน่นิ่งไปเหมือนกับที่เธอเคยบอกว่าอยากจะขยี้นกตัวนั้นให้ตายไป บิดิเลียบอกกับวิลว่าที่เธอได้เรียนรู้จากฮันนิบาลคือเปลี่ยนแปลงการโกหกกับความจริงเขาใช้วิธีนั้นกล่อมว่าคุณคือนักฆ่าแต่จริงๆแล้วคุณไม่ใช่คุณทำเรื่องที่รุนแรงไม่ได้เพราะคุณมีความเห็นอกเห็นใจคราวหน้าถ้าสัญชาตญาณคุณบอกว่าอยากช่วยใครแล้วก็คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นอยากฆ่าเขาแทนมันอาจช่วยให้คุณพ้นจากปัญหาหนักอกได้ต่อมาวิลนำรูปสัญลักษณ์ที่เจอบนต้นไม้มาให้ฮันนิบาลดูมันคือสัญลักษณ์มังกรแดงฮันนิบาลถามว่าคุณคุ้นกับภาพสัญลักษณ์มังกรแดงกับสตรีในชุดสุริยะของวิลเลียมเบลกไหมมังกรของเบลกพังงาเหนือร่างของสตรีที่ร้องขอชีวิตในขดหางของมันเป็นไม่กี่ภาพในศิลปะตะวันตกที่แผ่รังสีอันเป็นเอกลักษณ์และคือฝันร้ายของเพศสัมพันธ์ปีศาจวิลพยักหน้าและถามว่างั้นฆาตกรที่ฆ่าจาโคบี้และครอบครัวลีดเพราะมันเห็นบางอย่างในตัวพวกเขาที่ดึงดูดและผลักดันให้มันฆ่ามันเลือกเหยื่อเพราะบางอย่างในตัวพวกเขาพูดกับมันอยู่สินนะฮันนิบาลบอกว่ายิ่งมังกรเติบโตและแข็งแรงเท่าไหร่อีกหลายครอบครัวย่อมมีภัยคุณอาจจะต้องเข้าบ้านอีกหลายหลังเพื่อดูว่ามันทิ้งหลักฐานอะไรไว้อีกสิบเอ็ดวันกว่าจะถึงคืนเดือนเพ็ญมันคือวันที่ฆาตกรจะลงมืออีกครั้งผมชอบมันนะมันดูไม่บ้าเลยสักนิดเผลอๆอาจจะมีสติที่ดีด้วยณพิพิธภัณฑ์บรุกลิน Red dragon นัดเจ้าหน้าที่มาดูภาพวาดของวิลเลียมเบลกเมื่อถึงห้องเก็บรูปเธอหยิบมันออกมาให้เขาดูและกำลังอธิบายถึงภาพวาดมังกรแดงใบนี้แต่ก็ยังไม่ทันได้พูดจบ Red dragon ก็จัดการเธอจนสลบไปหลังจากลากตัวเธอไปซ่อนเขาก็กลับมาที่รูปและหยิบมันออกมาดูสัมผัสไปที่รูปแล้วเริ่มกินมันเข้าไประหว่างนั้นวิลก็มาถึงพิพิธภัณฑ์เขามาขอดูรูปนี้เช่นกันเจ้าหน้าที่ที่เดินมารับก็บอกว่าวันนี้คุณเป็นคนที่สองที่มาขอดูรูปนี้วิลเอะใจนิดหน่อยแล้วลิฟต์ก็เปิดมายังชั้นที่เก็บรูประหว่างที่วิลกำลังเดินเข้าไปในห้อง Red dragon ก็แอบเข้ามาหลบอยู่ในลิฟต์วิลรู้สึกได้ทันทีเขาเลยหันหลังกลับไปดูเมื่อ Red dragon เห็นวิลเขาก็รีบผลักวิลออกจากลิฟต์และกดลิฟต์ลงไปด้านล่างวิลรีบวิ่งลงบันไดมายังชั้นล่างแต่ Red dragon ก็ได้หนีเขาไปแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้และแล้ววิลก็ได้รู้สักทีว่า Red dragon คือใครในตอนหน้าเป็นตอนจบของซีรีส์ hannibal แล้วนะครับมาลุ้นกันว่าวิลจะจับฆาตกรได้หรือไม่และเขาต้องสูญเสียอะไรไปบ้างหรือเปล่าและบทสรุปสุดท้ายของฮันนิบาลกับวิลจะลงเอยเช่นไรมาฟังตอนจบไปพร้อมๆกันในตอนหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ